เมื่อกี้ใครไม่เสร็จมีไหมครับ ยกมือให้พี่มีไหมลูก ไม่มีนะถ้างั้นพี่ขออนุญาตไปต่อเลยนะ การอ้างเหตุผลในที่นี้ครับ พี่จิวอธิบายอย่างนี้ก่อน ก็คือหนูขี้เกียจอ่าน หนูใช้วิธีนี้ลูก กำหนดตัวแปรกำหนดเป็นประพจน์ชื่อ P Q R S หรือ A B C X Y Z อะไรก็ได้แล้วแต่หนูเลยนะครับถ้างั้นแปลว่าเขาบอกว่ามีค่าความจริงเป็นจริง งั้นหนูพี่ไปนั่งแกะก่อน มีค่าความจริงเป็นเท็จอะไรก็ว่ากันไป งั้นหนูแกะประโยคก่อน ปิติกวาดบ้าน แปลว่าหลังจากนี้ถ้าปิติกวาดบ้านพี่ให้เป็น P ครับ หรือปิติรดน้ำต้นไม้ แปลว่าถ้ารดน้ำต้นไม้ตอบ Q ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ไปทดก่อนนะ P หรือ Q ได้จริง แปลว่าพี่ตอบอะไรไม่ได้เลยวะ P หรือ Q ได้จริง แสดงว่ายังตอบไม่ได้ เพราะว่ามันได้ทั้งหมด 3 กรณีเนาะ จริงๆ เท็จจริง แล้วก็จริงเท็จถูกไหมครับพี่ติดไว้งี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปแกะเบาะแสต่อ ถ้าเราไม่ได้พี่ยังไม่เขียนครับ ถัดมาแล้วไงต่อ ปิติไม่ได้รดน้ำต้นไม้ เฮ้ย ตรงข้ามปะเนี่ย เมื่อกี้มีรดน้ำต้นไม้ อันนี้ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ก็คืออะไร นี้เศษ Q ปะแล้วไงต่อ แล้วมันมีคำว่าถ้าแล้วแปลว่าลูกศรข้างหนึ่งครับแล้วไงต่อ ปิติไม่ได้ซักผ้า อันนี้ตัวละครใหม่คำว่าไม่ได้ใครจะกำหนดเป็น R ก็ได้ หรือจะนิเศษ R ก็ได้พี่ขอคำว่าไม่ได้คือนิเศษ R ละกันนิเศษ R พี่จิวได้ละเขาบอกมีค่าความจริงเป็นเท็จครับพี่อะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวพี่เขียนไว้บนหัวก่อนนิเศษ R โอเค อันนี้นิเศษ Q โอเคครับเพราะฉะนั้นพี่จิวได้ละต่อมาหน้าจริงแป๊บนึงนะ อันนี้ได้เท็จใช่ไหมหน้าต้องเป็นอะไรหลังเป็นอะไรหน้าจริงหลังเท็จไฟบังคับเลยนี่เศษ R แปลว่า R ของพี่จูก็คือต้องเป็นจริงปะอันนี้ง่ายๆเลยลูกหนูต้องไปนั่งแกะมาก่อนแล้วเดี๋ยวไปแทนประโยคแค่นั้นเอง พี่เปลี่ยนเป็นตัวแปรเพราะมันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ และเองเอาหนัง Q Q ได้เป็นเท่าไหร่ Q ก็เลยได้เป็น Q ของพี่จิวก็เลยได้เป็นเท็จเนาะโอเคถูกค่ะพอหนูได้รู้แล้วว่า Q เป็นเท็จได้เบาะแสแล้วยังไงต่อพี่ได้ละ Q พี่ก็มาแทนตรงนี้ต่อได้เลยลูกแล้วหนูจะรู้เลยว่า P เป็นเท่าไหร่ P ต้องไฟบังคับว่าต้องเป็นจริงโอเคครับแสดงว่าจบแล้ว P ได้จริงพี่วงกลมไว้ก่อนนะหลังจากนั้นเดี๋ยวน้องๆก็เอาไปแทนค่าให้พี่ครับ P Q R แต่ว่าดูไปกำหนดตัวแปรก่อนนะให้มันตรงกันก่อนแล้วลองดูก่อนว่าข้อไหนตรงตามช้อยไหนรอครับ อ่ะเรียบร้อยไหม เสร็จหมดแล้วนะ โอเคครับ ไปต่อนะลูก ถัดมาพี่แทนค่าก่อน ปิติเขาถามว่าอะไรนะ ข้อความต่อไปนี้ข้อใดเป็นเท็จโอ้ยง่ายๆก็คือแทนธรรมดาเนี่ยแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอแกะตัวแปรก่อน กวาดบ้านคือ P ก็ตอบเมื่ออะไรนะ ซักผ้าซักผ้าก็ต้องเป็น R อ่ะพี่แทนก่อน P และไม่ได้รดน้ำต้นไม้ก็คือนิเสธ Q บางคนน้องๆน่าจะได้แล้วล่ะนิเสธ Q อันนี้ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ และปิติซักผ้าก็คือ R ปิติไม่ได้กวาดบ้านก็คือนิเสธ P หรือปิติรดน้ำต้นไม้ ปิติรดน้ำต้นไม้ก็คือ Q แล้วไงต่อ พี่ได้ว่าปิติไม่ได้รดน้ำต้นไม้ก็คือนิเสธ Q หรือปิติไม่ได้ซักผ้าก็คือนิเสธ R ครับ พี่เขียนอย่างนี้ไปก่อนเนาะ ลอง เสร็จแล้วเริ่ม พี่เจล ทำเลยนะพี่แทนค่าเลย P ของพี่คือจริงปะ P ของพี่คือจริงR ของพี่คือจริง เอ้า จริงแล้วจริง เขาถามว่าข้อใดเป็นเท็จโอเค อันนี้ได้จริง ถือว่าไม่ตรงครับ ข้อต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่าเลยนะ กวาดบ้านเหรอ กวาดบ้านเมื่อกี้เป็นเลยนะ จริงปะ จริง และจริงปะก็ยังใช่อยู่ดี จริงและจริงก็เลยได้จริง โอเค ก็ยังผิดอยู่ดีครับ ต่อมานิเสธ Q จริงปะเหมือนเดิม และ R R ก็คือจริง โอเค จริงและจริงก็ยังได้จริงอยู่ดี โอเค ก็ยังไม่ถูกอีก ไหลต่อครับ นิเสธ P เท็จปะอุ้ย อันนี้ได้เท็จละ Q อ่ะ ก็เท็จอีกเช่นเดียวกัน โอเค เท็จหรือเท็จได้ เท็จ เพราะฉะนั้นถูกต้องครับ ตอบข้อ 4 ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูข้อ 5 ต่อ 5 ย่อย นิเสธ Q จริงปะหรือนิเสธ R ลงนิเสธ R คือเท็จโอเค ปรากฏว่าหรือคือจริงตัวหนึ่งถือว่าจริงหมด ก็ยังผิดอยู่ดี เพราะโจทย์เขาต้องการถามหาเท็จครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ตอบข้อ choice 4 ครับผม